บัดนี้วันที่12พพฤษภาคมพุทธศักราช2,568เป็นวันที่12ที่ข้าพเจ้า,จานายนุพุทจันคอยขอถวายเสียงสวดสราระยายพระสูตรพระปริษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้า,จ,าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคัคระวิญญนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทิญ บทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอ OK ลังสม a a มาสัมพุทธพระกวาพุทธามพระกวนตังพิวาเตมีสวากาโตพระกวาตตาโมตมังนัมมตามีสุปฏิปันโนพระกวโตต้าวกตั้งครัวตั้งครังนมามีบทที่สองบทบูชาพระภัยลีพินาตอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจีรังปาลินิพุโตพุเนหิตพระมาโนทานิปัตามีหิตจะกทิสาทิสติยาวาชีวังอาหังพุทธังนโม นมังสัพพังสารโนขโตปูเชมิตาตะนัตายังทรมังจะลามิโสตินาบทที่สามบทตรวจจุมนุเทวดาสามันตาจักรวาลิสุอัตลาขจันตุเทวาตาสักมังผุ้นิราชัสาสุอันตุสักฆโม ข้าทางอาเคกามีจรูปไปกิริสิกุลัสเตจันดลิสเคววิมาเนทีเปลาเตจขามีตาลวนาคานีเกห่าวุธุมิเจเตปุมมาจายันตุเตวัจลาตารวิสเมียคะนนปนาคาติทั้งตาสันติเกยังอุณีวลาวัจนะนงสาหโวเมตุนันตุตัมมะสวนักาลุอัยยะมัตันตาตัมมะสวนักาลุอัยยะมัตันตาตัมมะสวนักาลุอัยยะมัตันตา บทที่4ี่บทสวดปุพะพาคาตนมะการนโมตัสสะพะวาตัวอร่ตัวสัมมาสมุทตัสะนมตตสะพระวาตัวอร่าตัวสัมมาสมุทธัสะนมุตตะสะพะเวตัวอร่ตโตสัมมาสมุทธัสสะ บทที่ห้บทสวดใจสารนคมภาษาพุทธทางสารนังช่างมีธรรมสารนังกระช่างมีสังฆสารนังช่างมีทูตเตียมปีพุทธทางสารนังชาติมีทูตเตียมปีธรรมสารนังชาติมีทูตเตียมปีสังขฆสารนังชาติมีตัดเตียมปีพุทธทางสารนังชาติมีตัดเตียมปีธรรมสารนังชาติมีตัดเตียมปีสังขฆสารนังช่างมีบทที่หกบทสวดสัจจคิริยาคาถาทิทิเมีสารนังอันยังพุทธมีเอกสารนังวลังเอเสนาสัจจวัชเชนสวดทิเมหุตุตประทานัตติเมศสารนังอัญญังธโมเมศสารนังวลัง เอเตนะสัจจวะวเชนะสุติเมหุตุตพราณะติเมสาระนังอันยังสังโฆเมสาระนังวังเอเตนะสัจจวะวเชนะสุติเมหุตุตพราณาบทที่เจ็ดบทตรวจนิรัตนะปะนามาคาถาพุทธังนะเมรัตนะปูตะสัลีราจิตังธรรมังนะเมรัตนะปูตะวิสุทธิ ตังสังขฆนาเมรัตนาปูตสุสีละสิพิจเอตังนาเมติตะติรัตนังตะตตนัตตายวัคขัมมาสะโมสะนิสาวัตสุวัสิ สพัพพังอัญโยยารตตะคุณโยคะวะสัพพะวะตังอาจสุมิตัมหิปิตะเสวะยะถาปิทันเตเอกังวินาสาธิสะเลจามัมภาวเวนะโตเก Kataji, kataji, bena, japa, tuku, utam, Kampila, jana, wita, yang, ati, tut, Asang, bingju, ngi, pantit, Katani, wisanja, upang, tokam, ngi, ปะทัพพะมียังเกสันตจิตสุดสุดวิจิตังพุนาคาญาตาญา,าเมหิตตายหิเอวะขะหนาตายาสวัสสุตัมปิสุมโมป,ปัสสะต,ตัง มานาสิป OK. ุตถาปัสสาทายางปุญญาจิกานณะมะสมุตตะมะปุญญาถ้าภูมิทุกขาปะมุญจานะมุขะละนังคาตา낭ภูขะละเหสุ ระบีนะพี่ปูชะในยังนิพพานะสัจจิกิริยาสุภิสสะยังยัถังสัามมาปิสสะมโรโสนะสิทิยาจะหาทูหิอุตะกุสัก เดหุปะเยวนิยังปะเนหิจาบปิสารนังขาเมนียเมวังตักมาหิตังติราตังสารนังขะารัมหะ กตินาทิวังวนาเนสุามัสสะมานาพูเชมะจาบปิตัสสะตังตัสสุปาันาจิตาตฐานุปาทิจาริยะตถาตาจะกุญเยนะตัตสุกะเนนะสุเก เาเโมุตเตชนะตัสะัะตาปีสุวัจีหนตุโยเจตธรรม,มวินาจัมปิปะมานุปโ,อโ,อโตโลกุต,ตลาพิสัมาโยนิยโตตุโฌชัง ตัศโสปฏิสัะจะยายะอายัมปีโหตุวัตุตัดเบปที่จิตโตสุป,ปัสสาคา,าโลบทที่แปดนมามกาลาสิทธิคาถาโตจักภุมาา โออะมาลาปะกัตโตสาวังมะพุทโธสุตะโตปิมุตโตมะรัตสปาสาวินิโอจะยันโตปะเตสิมังเกมังชะนะตังวินาวิเนยังพุทัง วินาศังศีลาสามามิโลกันสะนาสังจะวินายะกัจจะันเตจสาเตสชา,ส,า,ส,า,าสิทธิโหนตุสับพันตลายาวินาศเมนตุธรรมโมทายว,วิยะตัสสะ ตัดถูตัดเสีสติโลกัดสาวิสุทธิมังังวินานิโกธรรมาทาตุสัตอาเติตตาสตาวะโหสันติกะโลสุจินโนรรมัง ว่าลันตังเจรสา,านามามิโมหะละโมหะปะทาสังอุป,ปัสสันตะทาหังตันเตจสาเตชยาสิทธิหนตุตุตาพันตรลายาจาวิวินาตะมินตุ ตัดรรมเสนาสุขานุตโตโยโรกัสสปาโบปากิเสสะเชตาสันโตตะยังสันตินิโยชะโกจะตะก็วาจะทำ มังวิธตังกะโรติตัตถังตังสมัสังคังวะลันตังสิระสานมามิพุทธานุพุธทธังตมัสสิตสิาาทิจิงัน เจ้าสาเตชายาสิทธิโหนตุสัพพันตายาจกวกวินาสัมมินตุบทที่เก้าบทสวดนวัตการอักคาถานมโมอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาเหสีโนนโมอุตตมะอุตตมะธรรมมัมสะสวากขาตัาสสะเสภวะเตมิทะ นโมมหาสังคสาปิวิสุทธะสีระพิสติโนนโมโอมาตายาทันตะนัตตะนัตตะตะอาศรุกังนโมโอมากะเตตัสสะ ตัสสะวัตถุตะยัสปินโมกาลปะภาเวนะวิคันสันตุอุปัท,ทวานโมกาลุนาภาเวนววะานาาาสานุวัตถิปุตตสัพพทานโมกาลัสสะเตเจนะวิธิวิธิมหิโหม,มิเตชาวา